จริงๆแล้วธุรกิจ PTG นะครับเรามีด้วยกัน 8 กลุ่มธุรกิจนะครับกลุ่มแรกเป็นเรื่องของตัว Oil นะครับนี่คือ 1 ใน 7 ของธุรกิจ Non-Oil นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ Renewable Energy นะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับเปรียบเหมือนธุรกิจที่เราไปลงทุนเนี่ยมันคือตัวขยะ แต่จริงๆขยะเนี่ยถ้าเปรียบแล้วจริงๆมันเหมือนน้ำมันดิบอะครับ แล้วก็ทาง บริษัทไพบูลย์ Equipment ก็คือโรงกลั่นดีๆนี่เองนะครับก็คือ turn จากน้ำมันดิบที่เป็นขยะมาเป็น RDF นะครับที่ เป็นเหมือนกับกลั่นออกมาสำเร็จรูปแล้วซึ่งความต้องการ RDF ในอนาคตนี่จะมีความต้องการที่มากขึ้นเรื่อยๆและไอ้ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นอีกมุมหนึ่งในเรื่องของพูดง่ายครับลดภาวะโลกร้อนครับ จริงๆเป็นการลงทุนนะครับโดยประมาณนะครับ 500-600 ล้านบาทนะครับแล้วก็แบ่งเอาเป็นการลงทุนทีละงวดนะครับงวดแรกก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าล้านครับ 33% ครับโดยประมาณครับ
ก็อย่างที่เรียนไว้นะฮะว่าอย่างที่คุณพี่ครับกล่าวนะครับว่าขยะมันเปรียบเสมือนกับน้ำมันดิบใช่ไหมฮะออกมาเป็นโรงไฟฟ้ายังไงก็ต้องมีเชื้อเพลิงที่เข้าไป เผาไหม้นะครับก็ RDF ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงไฟฟ้าขยะอยู่แล้วนะครับซึ่งส่วนนั้นก็เป็นส่วนต่อส่วนต้นเริ่มต้นเข้าไปเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยในขณะเดียวกันในแง่ของขยะที่เอามา มันก็เท่ากับเป็นการ ปรับปรุงขยะให้ดีขึ้นเพื่อแยกขยะให้ ตัวที่มันมี value จริงๆเนี่ยเอาไปสู่ วัตถุดิบอีกส่วนหนึ่งที่มันสามารถต่อยอดเพิ่ม value ให้ไปอย่างอื่นอย่างเช่นพวกพลาสติกอะไรต่างๆมันอาจจะไปเอาไปรีไซเคิลได้ดียิ่งขึ้นขวดแก้วก็ไปบดเพื่อเอาไปขายขวดเป็นแก้วที่ต่อยอดไปเป็นอย่างอื่นนะครับตัว compost ซึ่งเป็นสารพวกอินทรีย์ต่างๆก็อาจจะเอาไปผลิตเพิ่มคุณค่าเป็นปุ๋ยอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตรงจุดนี้ผมคิดว่าในแต่ละกระบวนการเนี่ยทางคุณไพบูลย์เองเนี่ยเขามีในแง่ของตัวแนวคิดนะครับมีรูปแบบของขยะแต่ละแบบแต่ละประเภทที่จะต่อยอดให้สร้าง value ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ภายในปี 68 เนี่ยเรามองว่าเราจะเป็นจะทำขยะเนี่ยปัจจุบันนี้เรามีอยู่ทั้งหมด เกือบ20 บ่อด้วยกันนะครับแล้วก็เราวางแผนไว้ว่าในปี 68 เนี่ยเราจะมี ทั้งหมดอยู่ประมาณ30กว่าบ่อด้วยกันนะครับในปัจจุบันนี้เรา มีเชื้อเพลิงขยะที่เราจัดการอยู่ทั้งขยะสดและขยะเก่าเนี่ยประมาณวันละ 7,000 ตันนะครับโดยแบ่งเป็น landfill เนี่ยฮะจากขยะที่ทับถมกันมานานนะครับที่มีปัญหาอยู่ทุกวันเนี่ยเรารื้อวันหนึ่งประมาณ 5,000 ตันนะครับแล้วก็มีขยะสดที่เรารับกำจัดให้ทุกวันนี้นะครับก็ไม่น้อยกว่า 2,000 ตัน
ขอเสริมนะคะ RDF คือเราผลิตทั้ง 17 บ่อนี้ก็คือวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 1,500 ถึง 2,000 ตันค่ะแล้วทุกวันนี้เราส่งให้กับโรงไฟฟ้าเป็นหลัก แล้วก็นโยบายก็คือว่าภายใน 2-3 ปีข้างหน้า เราก็จะขยายกับผู้ที่เป็นเหมือนเช่นที่ต้องการใช้เชื้อเพลิง RDF ไปทดแทนถ่านหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยวางเป้าหมายไว้ว่าภายในปี 68 มองว่าเราต้องมีบ่อปัจจุบัน 17 ใช่ไหมคะเป้าหมายต้องไม่ต่ำกว่า 30 และ RDF เราจะส่งไม่น้อยกว่า 3-4,000 ตันต่อวันนะคะ
เพียงพอครับแล้วก็เรามีสต็อกเหลือค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนนะครับว่าในการทำขยะเนี่ยเราไม่ได้ทำเพียงแค่ว่าส่งขยะเชื้อเพลิง RDF ให้กับโรงไฟฟ้า แต่เราโรงไฟฟ้าแต่ละโรงงานเนี่ยเขาจะมีเตาที่แตกต่างจากกันขึ้นอยู่กับการคำนวณตามค่าความร้อนของเตานะเพราะฉะนั้นบางโรงเนี่ยใช้ขยะชิ้นใหญ่ค่าความร้อนที่อยู่ไม่เกิน 3,000 กิโลแคลบางโรงอาจจะต้องใช้ 4,500 กิโลแคลนะฮะเพราะฉะนั้นเราไทยไพบูลย์เนี่ยเรามีชื่อเสียงเรื่องการทำขยะเชื้อเพลิงให้เหมาะกับโรงไฟฟ้านั้นๆนะครับอย่างปัจจุบันเนี่ย เราไปทำขยะบน ให้กับบริษัทหนึ่งที่อยู่ใน จังหวัดนนทบุรีนะครับก็ที่นี่ค่อนข้างยากนะครับแต่เราก็สามารถที่จะทำให้เขาสามารถเดินกำลังผลิตได้เกิน9เมกะวัตต์ตามโปรแกรมครับผม
ผมเดี๋ยวผมเรียนนิดนึงนะครับ ตอนนี้พวกเราในแง่ของขยะอย่ามองว่า RDF เนี่ยเอาไปใช้ได้แต่เฉพาะในโรงไฟฟ้า นะครับ มาจริงๆแล้ว เตาที่ใช้กับถ่านหิน ในโรงงานต่างๆ สามารถทดแทนได้ด้วย RDF ซึ่งตอนนี้เทรนด์ของโลกเนี่ยพยายามที่จะลดการใช้ถ่านหินลงนะครับ อย่างเช่นโรงงานปูนซีเมนต์อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งพวกนี้ RDF สามารถเข้าไปทดแทนได้ ซึ่งตรงนี้ฮะก็จะเป็นการเขาเรียกว่าในเรื่องของการจัดการภาวะโลกร้อนด้วยนะครับ ซึ่งการจัดการขยะเนี่ยมันก็เป็นการลด ตัวคาร์บอนลงไปด้วยนะครับ จะได้คาร์บอนเครดิตกลับมาด้วยนะครับ ตรงจุดนี้
ปัจจุบันนี้นะฮะที่เราผลิตเนี่ยเราค่าเทียบค่าความร้อนเนี่ยดีกว่าถ่านหินนะครับเพราะดีสูงกว่าครับเพราะว่าถ่านหินเนี่ยอย่างต่ำก็คือ 4,000 กิโลแคลใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเราทำสะอาดนะได้ใช้เทคโนโลยีที่ดีนะค่าความร้อนเนี่ยมันถึง 6,000 7,000 เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย โรงถ้าเป็นโรงปูนต่างๆเนี่ยฮะอยากได้ค่าความร้อนที่ 5,000 กิโลแคลเพราะสามารถที่จะเผาไหม้ได้แบบหมดจดนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณรังสรรค์พูดนะครับว่า ในอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมที่อยู่ในสมุทรสาครหรือที่อยู่ในหลายๆจังหวัดนะครับเริ่มหันกลับมาใช้ เขาเรียกอะไรใช้วิธีการพวกฟอยล์พวกอะไรต่างไม่เอานะแล้วก็ใช้เชื้อเพลิงที่เป็นขนาดเล็กนะฮะแล้วก็เอาเป็นพลังงานสะอาดเนี่ยเพื่อที่จะไปใช้ในกระบวนการ boiler ของเขาซึ่งสมมติว่าอย่างเช่นเราใช้ไม้วันหนึ่ง16 ตันจะใช้เชื้อเพลิงขยะเนี่ยวันไม่ถึง5 ตัน ซึ่งค่าความร้อนมันจริงๆที่เราเคยสัมผัสมาเนี่ย เราสามารถทำได้ ในงานวิจัยนะก็คืออยู่ๆ 7,000 กว่ากิโลแคล นะครับผมครับเราถูกกว่า 50% ใช่ครับผมเพราะนั้นทุกคนเลยหนึ่งด้วยภาวะโลกร้อนด้วยคลีนทางด้านนี้นะแต่เพียงว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าในวันนี้ ไม่ใช่ว่า ทุกบริษัทสามารถที่จะดำเนินการได้เช่น เวลาเราไปดูบ่อขยะนะครับเราไปดูบ่อขยะคือต้นทุนเป็นสิ่งที่สำคัญในวันนี้เนี่ยที่ผมได้มีโอกาสได้มาร่วมกับทาง คุณพิทักษ์กับคุณรังสรรค์ในบริษัท PT เนี่ยนะครับอย่างแรกที่เราจะได้ก็คือหนึ่งในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายแน่นอนคือเรื่องน้ำมันนะครับเพราะว่าถือว่าทาง PT เนี่ยเป็นปั๊มน้ำมันระดับใหญ่นะครับสองเรามีเงินลงทุนที่จะไปลดเรื่องของค่าไฟนะครับเป็นโซล่านะครับอันที่3เราทางนี้เก่งในเรื่องของโลจิสติกซึ่งวันนี้เราอาจจะคือขนไปวิธีการจัดการเราอาจจะไม่ดีพอเพราะนั้นสิ่งต่างๆพวกนี้ที่เราลดเนี่ยจากกำไรเราต่ำกว่า15เราได้ประมาณ 15% บวกใช่ไหมครับผมมั่นใจว่าเราเกิน 20 แน่นอน
เรียนง่ายๆนะครับ วันนี้ต้นทุน RDF อ่ะถูกกว่าถ่านหิน ให้ความร้อนมากกว่าเนี่ยครับแล้ววันนี้เนื่องจาก climate change โลกร้อน ไม่ใช่เฉพาะโรงไฟฟ้าอย่างที่คุณรังสรรค์ว่าโรงปูน ผมว่าโรงงานอื่นๆเนี่ยอีกหน่อยเนี่ย demand ตรงนี้จะสูงมากนะครับในขณะที่ supply เนี่ย ผมใช้คำว่าหามือ นิยามนะครับของไทยไพบูลย์อิควิปเมนต์ก็คือมือฉมัง นึกออกใช่ไหมครับ คือของจริงของแท้แล้วมีประสบการณ์กว่า 21 ปี เป็นเรื่องของประสิทธิภาพ เป็นเรื่องของต้นทุนที่ บ้าไปเลยครับ มันทำได้ดีและทำได้ต่ำมากๆครับ
ในเรื่องของ margin เนี่ยในตอนนี้เนี่ย ยอดขายเราอย่างที่เรียนทางพิธีกรบอกไปแล้วนะครับว่าเรามียอดขายอยู่ประมาณ800 ล้านนะครับแล้วก็ margin เนี่ยเรามองว่าเนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยเราลงทุนด้วยตัวเราเองนะ margin เราอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 15% นะครับแต่หลังจากที่เราได้แหล่งเงินทุนมาร่วมกันตรงนี้นะฮะจะทำให้ margin เราเนี่ยผมมองว่าเกิน 20% นะครับหรืออาจจะสูงกว่านั้นเพราะว่าถ้าลองคิดดูครับว่าขยะชุมชนเนี่ยที่ต้นทางนะครับถ้าเรามาแปรรูปขยะอย่างที่ หลายๆท่านคงพอทราบนะครับว่าการทำเม็ดสแครปพลาสติกเนี่ย ตันหนึ่งเนี่ยเกือบ 20,000 บาทนะครับแต่ถ้าเราแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับมูลค่าของขยะ1ตันเนี่ยอาจจะมีมูลค่า 7-8 หมื่นบาทต่อ1ตันนะครับ อย่างที่เรียนนะว่าเรา800 ล้านในที่เราวางเป้าหมายไว้ คือ ในอีกไม่เกิน 2-3 ปีเนี่ยเราจะเกิน 1,200 ล้านนะครับแล้วก็หวังว่าทาง PTG จะเป็นพี่เลี้ยงให้เรา เข้าเป็นบมจ.บ้างนะครับผมครับ หุ้นใหญ่ก็เป็นผมครับนายไพบูลย์คุ้มคำแล้วก็ครอบครัวนะครับแล้วก็ทาง PTG ก็ขอถือหุ้น 33% นะครับผมแล้วก็มีคุณสุภัตรานะครับอีกประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เราจะเริ่มเข้าถือครบ 33% ก็ประมาณ ปี 2568 นะครับแล้วก็ในส่วนของสัดส่วนของ กำไรจาก Non-Oil เนี่ย ผมก็คิดว่าไอ้นั้นเดี๋ยวคงต้องมานั่งดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในแง่ของ 33% ทางนี้ก็จะแบ่งคือจะสามารถทำให้ทาง ไทยไพบูลย์เองเนี่ยมีอัตราการทำกำไรที่สูงขึ้นนะเพราะว่าด้วย economy of scale นะครับแล้วด้วยทางด้านของต้นทุนทางด้าน overhead cost ต่างๆที่ทางกลุ่ม PTG จะได้เข้าไปช่วยสนับสนุนนะครับว่าจะสามารถลด cost ให้อย่างได้อย่างที่ทางคุณไพบูลย์ตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่นะครับ สำหรับงบลงทุนปีนี้ผมคิดว่า2เคสนี้จะเป็น2เคสใหญ่ของเราที่ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะคงจะในแง่ของธุรกิจที่ลงทุนเนี่ย แบบเงินลงทุนมากกว่า 300-400 ล้านขึ้นไปก็คงจะ ประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ในส่วนของ non oil รายที่ไม่โตมาก ลงทุนไม่เกิน100อะไรพวกนี้ก็อาจจะยังมีอีกประมาณสัก 2-3 เคสนะครับที่เรากำลังดูอยู่นะครับทางโน้นก็จะเป็นทางด้านของพวก ฟู้ดหรือว่าอะไรพวกนั้นแหละนะครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ www.share2trade.com หรือจะเป็นช่องทาง Line @Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ